การแข่งขันนะครับ เราจะใช้ช่องวิ่งที่2ปล่อยตัวออกไปแล้วนะครับ10 คูณ 40 เมตร แหมวิ่งกันจี๊ดเลยนะครับไททันตามด้วยเขียว ไททันมาแล้วครับดูลีลาการวิ่งครับแขนและขา นี่
แดงเขียว
แดงเขียว
และเหลืองครับ
เหลืองตามสุดท้ายตามด้วยสี
แดงเขียวเหลืองและขาว
ขาวนะครับแหมน่ารักจริงๆนี่แหละครับ
แต่มาที่หนึ่งเป็นไงฮะ
ลูกชายที่ผูกพันกันครับใช่ครับและ
ใช่ไหมฮะ 8 คูณ40 เมตร
ใช่ 10 10 10 10 10 10 10 10หรือ8ครับ10
แต่จาก
คนนะ
10เหรอ
10 หรือเปล่า10ครับ
10 ใช่ไหม 10โทษครับ
10 คูณ 40 เมตร
10คูณ40 เมตร
ไปแล้วครับป.2 ความไวเพิ่มขึ้นมาแล้วนะดีกรีร้อนแรงขึ้นมานิดนึงวิ่งวุบวุบไปเลยนะครับแขนและขาดูสังเกตกางเกงกันด้วยนะครับเขียวก็มานะครับขาว ต้องให้ขาวช่วยนิดนึงไปครับ
ACS อัสสัมชัญศรีราชา ACS อัสสัมชัญศรีราชา กีฬาของเราอัสสัมชัญศรีราชา ลงเล่นทุกคราก็มีความมั่นใจ ไม่เคยกลัวมาจากไหนไม่ว่าใคร กำลังใจของพวกเราพร้อมเพรียงหนักหรือเบาเราก็ให้อภัย มีน้ำใจความเป็นนักกีฬา เล่นในเกมและเคารพกติกา เชิงกีฬาของเราเก่งกาจคอยตั้งหลักคอยรับ รับแล้วกลับไปรุก
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นพิธีมอบเหรียญรางวัลนะครับ
คอย เพื่อขาวแดง ของเรา
ที่ปากนี่ทำไมมันแปลกๆครับเนี่ย
สาวน้อยคอยบินสู่เวหา สาวละลายเล่นลมชมฤดี บินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอย ดูมาท้ายดูมาท้ายเลยจวน
มีฉลองก่อน
เกือบนะครับ
เสือแดง
เกือบไม่เข้านะสีแดงนะเกือบไม่เข้าแล้วครับสีแดงเกือบไม่เข้านะครับ เอาละครับ แดงกับเขียวครับแดงเขียวเขียวแดงเขียวเขียวแดงแดงเขียว
ช่องวิทยาแดงเรียบร้อย
เขียวนะครับ
ครับผม
เอาให้ดูช่อง6ช่อง7นะครับอาจจะมีช่องอื่นขึ้นมานะครับแดงแดงแดงเขียวแดงเอาละครับมาดูกันครับเป็นหนึ่งแดงของแรกแล้วครับ
วิ่ง50 เมตรป.3 ปล่อยตัวมาแล้วครับ
ขาวเขียวขาวเขียวแดง เขียวขาวเขียวขาวเขียวแดง แหมต้องโทษเสื้อครับ ขาว มัวแต่ระวังเสื้อนะครับ ปล่อยออกมาแล้วนะครับเขียวครับเขียวแดงเขียวเขียวแดงเขียวแดงเขียวเขียว เขียวแดง นะนักเตะยอดเยี่ยมดาวซัลโวกีฬาอนุบาลภาคตะวันออกของปีที่แล้วนะครับ ปล่อยตัวออกมานะครับดูขาว
เมตร
แดง ขาวแดง เจเจนะแดงแดง
ก้าวยาแดง
แล้วจะแดงแดงแล้วครับมีโชว์สเต็ปการโดดนะเจเจไม่เอานะครับ
ผม
รุ่นป .2 เหรียญทองได้แก่สีแดง เหรียญเงินได้แก่สีเขียว
สีแดงมาเลยสีแดง
ขอแดงเลยครับแดงนะครับ แดงมาครับ
แดงมาเลยครับแดงยังไม่มาครับเสียงก็ยังไม่มาผมตัดแล้วครับ
เอาเสียงมาอย่างเดียวนะครับไม่ต้องเดินมาครับ ตูมนะเป็นฝานะใช่ไหมครับ
โยกมาแล้วโยกมาแล้วสีฟ้า
เรียกว่าตูมนะ
สีเหลืองครับสีเหลืองมาแล้วครับสีเหลือง สีไหนยังไม่ประกาศ
ครับปูต้องตีคะแนนมานะครับ
ครับ ของปีสีครับกรีฑาสีครับ ครับผมที่นี่ที่เดียวครับผม เรา ใหญ่ นี่ครับผมครับผมคือที่ว่าจัดการได้ดีมากนะครับ
คอยตั้งหลักคอยรับ รับแล้วกลับไปรุก หาจังหวะคอยบุก เพื่อขาวแดงของเรา ACS อัสสัมชัญศรีราชา ACS อัสสัมชัญศรีราชา กีฬาของเราเล่นเพื่อมิตรไมตรี สามัคคีและมีความอดทน เรื่องกองเชียร์เราสุภาพกันทุกคน ปัญญาชนเราทุกคนยึดมั่น ACS อัสสัมชัญศรีราชา ACS อัสสัมชัญศรีราชา